สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ภูมิใจนำเสนอ สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีงบประมาณ 2566 ตำบลวังพิกุล เป็นหนึ่งในจำนวน 9 ตำบลในเขตอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศเหนือติดกับเขตตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันตกติดกับเขตตำบลนาขอม อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออกติดกับเขตตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และทิศใต้ติดกับเขตตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ตำบลวังพิกุลมีพื้นที่ประมาณ 40,625 ไร่ โดยทั่วไปมีสภาพเป็นที่ราบและที่ราบลุ่ม ซึ่งเหมาะแก่การทำการเกษตร พื้นที่ปกครองประกอบด้วย 16 หมู่บ้าน จากข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐานปี 2565 ตำบลวังพิกุล มีจำนวนครัวเรือน 2,147 ครัวเรือน ประชากรเพศชาย 2,620 คน ประชากรเพศหญิง 2,901 คน รวมประชากร 5,521 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร ทำไร่ โดยอันดับสูงสุดคือการปลูกอ้อย ตำบลวังพิกุล มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 11 กลุ่ม กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง 16 กองทุน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน 12 หมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน 3 หมู่บ้าน อาสาพัฒนาชุมชน 64 คน กรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน 16 หมู่บ้าน 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์หรือโอท็อป 7 กลุ่ม และศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา 24 แปลง แนวทางการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบมี 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การคัดเลือกตำบล โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบึงสามพัน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. การแต่งตั้งคณะทำงานจากหลายภาคีเครือข่าย 3. การวิเคราะห์ข้อมูลตำบลจากข้อมูลจปฐ กจช2ค ปราชญ์ชุมชน และการสำรวจพื้นที่ 4. การวิเคราะห์ศักยภาพตำบล ผ่านเครื่องมือ SWOT Analysis 5. การค้นหาประเด็นการพัฒนาจากเวทีประชาคม จากเวทีประชาคมทำให้สามารถค้นหาประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นประเด็นร่วม นั่นคือ การบริหารจัดการชุมชน บ้านหนองตะเคียนหมู่ที่ 5 ตำบลวังพิกุล การดำเนินโครงการมี 5 ขั้นตอน 1. ประชุมครัวเรือนเป้าหมายและผู้นำ 2. ร่วมกันวางแผนกำหนดกิจกรรม 3. แบ่งงานแบ่งหน้าที่ 4. ส่วนราชการสนับสนุนแผนงาน และ 5. ประเมินผลเป็นระยะ
ที่ขุดหัวมันเนี่ย แต่ขุดตื้นเนี่ยจะเป็นกระชายหมดเลยนะ
ผลความสำเร็จ 1. ชุมชนสามารถสร้างกระบวนการเรียนรู้ การวิเคราะห์ข้อมูล การบริหารจัดการชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ชุมชนเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาของชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน 3. ชุมชนมีภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนแก้ไขปัญหาของชุมชน